สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่ารีวิว แจเจ็ด นะครับ แจเจ็ด หรือคือ ChaosArena Level เจ็ด เนี่ย บอกก่อนว่าต้องมีของนะ ถ้าคุณจะลงนะครับ เพราะว่าเอ่อบอสประจำดันนี้คือดรมาเซนนะครับผมดรมาเซนเนี่ย มาเลเวลสองร้อยสามสิบห้า นะ จากที่แอดลองไปสัมผัสดูมาเนี่ย มอนปกตินะครับตีแอดไม่เข้านะ แต่พอบอสออกมาเท่านั้นแหละนะครับ รู้เรื่องนะ ดอก สองพัน กว่านะครับผม มันค่อนข้างที่จะตีแรงมากนะครับ แต่อันเนี้ยยังตีเบากว่าดรมาเซนตัวจริงนะครับผม อ่า เดี๋ยวดรมาเซนตัวจริงมาน่ะ ไอ้ Forgotten Temple บี สาม เอฟ อ่ะ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้กันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ว่านี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ มอนเริ่มต้นนะครับ มอนเริ่มต้นของดันนี้เลยตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครับผม ถึง สองร้อยสามสิบห้า นะ วงเล็บนิดนึงว่าถ้าคุณจะลงดันนี้ต้องมีของนะครับ แล้วก็ดันนี้นะครับ ตามปกติแล้วนะครับ จะ drop หินนะ จะ drop หินตั้งแต่ขั้น Highest ครับ จนถึงขั้น Ultimate แต่ว่าตอนนี้นะครับ หิน Ultimate ยังไม่เข้ามา มันก็เลย drop หินขั้น High กับขั้น Highest นะครับ บอกเลยว่าไม่คุ้มที่จะลงตอนนี้นะ เพราะว่ามันจ่ายทรัพยากรไปเยอะ บอสดรมาเซนมันก็ขั้นเก่งนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะดันนะ โอเค อ่า เวลาดันเนี่ย ยี่สิบ นาทีครับ มันก็จะเหมือนดัน Chaos Arena ปกติก็คือต้องรอบอสเกิดนะ ก็ต้องรอบอสเกิดประมาณสักช่วง เหลือประมาณสัก สิบเอ็ด นาที สามสิบ วิตรงนั้นบอสก็ออกแล้วนะครับ อ่า เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่อยากจะให้มอนมันลุมเยอะนะครับ ถ้าเราไม่ได้ถึกมากมายขนาดนั้นนะ เราก็ต้องแบบ อ่า พยายามเคลียร์มอนให้มากที่สุดก่อนนะครับ มอนเนี่ยในช่วงแรกนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันตีแอดไม่เข้าเลยนะ อ่า แต่ว่าพอมอนช่วงซักเลเวลสองร้อย สองร้อยสิบห้าขึ้นไปครับ จะเริ่มมี damage ร้อย ร้อยกว่าๆแล้วนะ อ่า อันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับผม เพราะว่าลุมหลายตัวก็อาจจะมีร่วงได้นะ บวกกับ damage บอสอีกก็เป็นเรื่องได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะ ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะสำหรับคนที่ยังถึกน้อยกว่านี้นะครับผม โอเค บอสเกิดนะ บอสเกิดนะครับ เมื่อกี้เนี่ย เราต้องระวังนะครับ เพราะว่าด็อกเตอร์มาเซนเนี่ย บอกตรงว่า มันตีไกลมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้พวกลูกกระจอกก่อน มันตีไกลมากนะครับ อ่า ถ้าเรา ถ้าแอดลงบันไดจากตรงเนี้ยไปนิดนึงอ่ะ มันตีถึงทันทีเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย อ่า เราประมาทไม่ได้นะครับ ยิ่งมอนเหลือเยอะขนาดนี้นะฮะ นี่มันเดินมาแล้วนะ ถ้าทุกคนเห็นนะครับ ตัวสีเงินเงินนะครับ ระวังนะ โคตรแรงนะครับ เมื่อกี้คือพอเห็น warning ปุ๊บคือแอดแดดออกมาก่อนนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมี ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาแน่นอน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปตีมาละ เนี่ย ด็อกเตอร์มาเส้นนะครับ ล็อกไปแล้วนะ buff ถึกนะครับ ต้อง buff นะ ไม่มี buff ถึกนะครับ ยืนไม่อยู่นะครับ ตายอย่างเดียวเลย เดี๋ยว อ่า ถ้าเราแบทหมดเนี่ย พอเราต่อ พอ buff หมด เราต่อสองอแล้วเนี่ย เราจะไปยืนพัก อ่า บนบันไดครับ เพื่อรอนะ เพื่อรอให้แบทกลับมา แล้วก็รอ buff ด้วยนะครับ แอดอาจจะลงแบบ อ่า ฉิวเฉียดอ่ะ เออ ฉิวเฉียดอ่ะ เกือบ เกือบหมดเวลานะครับ ประมาณนั้นแหละ แต่อันนี้มาลงให้ดูเฉยๆนะครับผม โอเคครับ ถ้างั้นก็ยาวๆไปเลยนะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับดรมาเซนนะครับ หรือ แจเจ็ด นะครับผม อย่างที่เห็นนะ ตีโคตรแรง นะครับ ถ้าจะมาลงก็ต้องมีของหน่อยนะครับผม ของที่ drop นะครับก็อย่างที่เห็นตอนนี้มีฟอสคอไฮนะ อ่า มีพวกขั้น high ถึงขั้น high เอ็ดนะครับ ของ ultimate ยังไม่เข้า นะครับ ด้านนี้เนี่ยถ้าจะให้กำไรนะครับแอดว่าต้องรอของ ultimate เข้าอย่างเดียวนะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเนี่ย การทำสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่าเลเวลยี่สิบเอ็ดเนี่ยจนถึง สามสิบ นะครับ ต้องใช้ฟอสคอ ultimate นะครับฟอสคอ ultimate เนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคามากนะครับ นั่นแหละนะ กว่าเราจะ ฟาร์มได้นะครับ ต้องรอของ ultimate เข้าเลยนะครับ โอเคครับนะ วันนี้ มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายครับทุกคน